สวัสดีครับกลับพบกับ ที จี Nexus Channel นะฮะ คลาส intro ครับผม Shadowverse Evolve นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นคลาสสุดท้ายแล้วครับผมคือคลาส Bishop นั่นเองฮะ
よろしくお願いします。
ซึ่งคลาส Bishop เนี่ยปกติไม่เรียกว่า
ครับ
Bishop เนาะเรียกว่า Heaven Craft เนาะน้องเกิง
ใช่ครับ ถ้าเกิดใครเรียนภาษาอังกฤษมาก็จะเป็น Havencraft นะ
ธีมเป็นไงครับ Heaven Craft เนี่ย
ธีมของ Havencraft นะครับ The Bishop ก็จะเป็นนักบวชเนาะเป็นแบบเรียกว่าอะไรดี
อืม เทวดา
บาทหลวง
บาทหลวง
เทพพระเจ้าเทวดา
อืม อบาเนาะอะไรอย่างงี้
เออ อะไรประมาณนี้เนาะ
ก็คือตามน้องเกิงพูดเมื่อกี้แหละ แล้วก็ไอตัว Bishop เนี่ยเป็นคลาสที่จริงๆแล้วไม่ได้มี keyword ประจำคลาสเนาะแต่ว่าเป็นคลาสที่จะมีการเล่นการ์ดประเภทหนึ่งเป็น
ใช่
key หลักเลย ก็คือจะเล่น amulet เนาะ amulet เนี่ยมันจะเหมือนกับ
ใช่ครับ
spell ตรงที่ว่ามันไม่มีพลัง stat ไม่มีพลังโจมตีไม่มีแรงไม่มีค่าชีวิต แต่ว่ามันจะต่าง spell ที่ว่า spell เนี่ยมันจงสุสานต้องปะในส่วนของ amulet เนี่ยมันจะคาอยู่บนสนาม เหมือนกับ follower
ใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความสามารถแตกต่างกันไป เช่น act card ก็คืออ่านอนการ์ดใบนี้ทำลายลงหลุมทำ something หรือแบบเมื่ออยู่บนสนามแล้ว จะทำให้ follower บางตัวมีเทคนี้ หรือเห็นอย่างนี้จะทำเทคอะไรมานั้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็มี amulet หลากหลายมากๆสำหรับคลาส Bishop เนาะใบแรกที่พูดถึงก็คือเป็น Sacred Prayer เนาะก็คือเป็น amulet ที่เอาไว้จั่วเองก็คืออ่า
ครับ
act จั่วหนึ่งจ่ายสอง act จั่วสองได้เลือกทำอะไรหนึ่งเพราะมันทำเสร็จแล้วทำลายทิ้งเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นการ์ดที่ช่วยในการจั่วการ์ดหาของนั่นเอง
ตัว
การ์ดต่อมาคือจะเป็นอ่า amulet ไล่สีที่เรียก Holy Tiger ได้เนาะก็คือจะเรียกโทเค็นเสือซีซีรัตออกมา ซึ่งเก่งมากๆ เพราะว่านอกจากจะเรียกไอตัวเสือซีซีรัตได้แล้วเนี่ยยังมีเทคบอกว่าจ่ายสอง act ตัวเอง เรียกโทเค็นเสือมาหนึ่งตัวนั่นหมายความว่าจุดที่ mana หกเนี่ยผมสามารถเรียกเสือได้สองตัวเป็นสี่สี่รัดได้ด้วย
ใหญ่มากครับ
อ่ะใช่แต่ว่าไอ amulet ต่อมาเนี่ยคือ amulet ที่สามารถ heal ได้ อย่างที่ผมแนะนำอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็น Seraph เนาะคือ Seraph เนี่ยเป็น key หลักของบิชอปตอนนี้เลยก็ว่าแล้วเนาะเป็น amulet ที่จะไม่โดนพัง แล้วก็ทุก end phase จะได้เคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์ เมื่อครบสี่เคาน์เตอร์จะทำลายการ์ดนี้ทิ้งแล้วเราจะได้เลือดคืนสิบ
อืม
ก็คือบวกเลือดเราสิบมันแหละแล้วก็เราจะได้นำการ์ดจะได้สองใบมาวางในเอเกเดียได้ แล้วเวลาเล่นการ์ดพวกนั้นเนี่ยคอร์ของพวกมันจะกลายเป็นศูนย์ซึ่งตรงนี้มันทำให้เราสามารถลง follower ตัวใหญ่ได้อย่างเช่นเอจิตเนาะได้แปดแปดแปดที่เก่งมากๆ
ใช่ครับ
เรารู้ว่ามันเก่งอ่ะเห็นหน้าก็รู้ว่าเก่ง แต่คือมันไล่แปดไงมันช้า แต่ว่าถ้าเรามี Seraph เนี่ยถึงจะช้าแต่ว่าเราสามารถเรียกเอจิตได้สองตัวนะเพราะว่าเราเราเราเล่นมันจะกลายเป็นได้ศูนย์เนาะ
ใช่ ใช่แล้ว
ก็มาจะอีโวเพื่อจะมากดดันฝั่งได้เลย นอกจากนั้นเนี่ย follower ของบิชอปเนี่ยหลายๆใบก็มีเทคเล่นกับ amulet เช่นกัน อย่างเช่นมีของ
ครับ
search เนาะก็คือจะเป็น Prism Piece เนาะที่บอกว่า
ใช่
โวแล้วจะ search amulet ได้หนึ่งใบเลยเก่งมาก ไม่เหมือนในเกมเนาะคือมันสุ่มเนาะแต่ว่าของจริงจะเป็น
ใช่
search เลยเลือกไปหนึ่ง search เลย
จะเลือกได้ใช่ใช่
ก็คือเราคือว่าการันตี search Seraph ไปเลยคอนเซปต์การหนึ่งของบิชอปนอกจากการเล่น amulet แล้วเนี่ยยังมีคอนเซปต์ของการ control เนาะก็คือยื้อเกมไป ซึ่งการที่คุณยื้อถึงจุดนั้นได้คุณต้องการการ์ดสามประเภทหลักเว้ยคือ การที่ป้องกันตัวเองได้ การที่ฮิวหน้าตัวเองได้ แล้วการที่ทำลายการฝั่งได้เพราะถ้าขาดสองอย่างนี้ไปอ่ะคุณยื้อเกมอย่างไรก็ยื้อไม่ได้เว้ยอย่างเช่น
ใช่ ใช่
อาเจ๊คนนี้ที่เป็นอ่า follower ไล่หกห้าห้าที่บอกว่าฮิวหน้าห้าได้ เออนั้นแล้วยังจั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยก็คือยังฮิวทั้งจั่วเลยก็คือ
ทั้งฮิวทั้งจั่ว
ผมสามารถที่จะ ฮิวเลือดตัวเองยื้อได้ในช่วง turn หกแล้วยังจั่วการ์ดหนึ่งใบบิชอปเลยมีการ์ดเท่าไหร่เยอะมากใช่ไหมน้องเกิง
ใช่ ใช่ครับ
มีตัวอย่างปะ
อันเนี้ยครับเทมิดีกีเป็นต้นเนาะ
อืม
ที่ไล่ใบเดียวทำลายทั้งสนามเลยทำลายของเราด้วย
ใช่ก็คือถ้ามุติว่ามีมีปัญหากับการเคลียร์บอร์ดอีกฝั่งผมว่าเฮ้ยเราเราเรา drop มันแค่ตัวเดียวอีกฝั่ง drop ตั้งห้าไว้ทำไงดีวะ กับปาเทมิดเลยครับผมล้างบอร์ดจบจบกันนะฮะไล่ห้าใบเดียวครับผมอีกฝั่งบอร์ดหายเลยครับผม แต่ถ้าเขา drop ตัวเล็กๆมาแล้วเราพอเคลียร์ได้ก็จะมีการ์ดที่มีเจดัก
ใช่ครับ
โจดักโจดักเออ
ตีศักดิ์สิทธิ์
เซซิต something อ่ะ
อ่า
ก็คือเป็นยิงสองอีกฝั่ง
ใช่ครับ
ทุกใบที่ follower แล้วก็สามารถโวยิงสองอีกรอบเนาะ
ใช่ครับเป็นยิงโรมสี่
มี ใช่เป็นมีวอร์ดี้เนาะแล้วก็ คอนเซปต์อย่างหนึ่งของบิชอปเนี่ยนอกจากการมี amulet ฮิวหน้าได้ก็มีของทำลายแล้วก็มีของประเภทหนึ่งที่เคลียร์บอร์ดอีกฝั่งได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่การทำลายครับผมเป็นการรีมูฟออกจากสนามเลยน้องเกิง
ครับ
ก็คืออย่าง Banishing Light ไปนี้ฮะใช่ก็คือนำอ่าไปเทคบอกว่าเป็น
ออกนอกเกม
spell และสี่เลือก follower ฝั่งหนึ่งใบ นำออกจากเกมแล้วฮิวเลือกสองนั่นหมายความว่าเทคบางประเภทอย่างเช่นพวกรัดเวิร์ดอะไรเงี้ยก็จะไม่ติด
ใช่
ใช่แล้วคือถ้าสมมติว่ามีการที่บอกว่าการเนี้ยไม่ถูกทำลายอะไรเงี้ย ไอเนี้ยสามารถที่จะนำออกจากสนามได้เพราะการนำออกจากสนามไม่ใช่การทำลายเนาะแล้วก็แน่นอนผมพอพูดถึงการการที่นำออกจากสนามได้ยังมีใบหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือจะเป็นหลวงพี่
悪行はそこまでじゃ。
หลวงพี่ยังเทคเดิมนะน้องเกิง
ใช่ครับเป็นโรมพี่ที่ถ้าเห็นหน้าปุ๊บทุกคนจำเสียงได้ครับมีเจียวคุณภาพ
แล้วก็หลวงพี่โวได้เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็น body ซี ซี move ตัวสามได้นะฮะก็จริงๆก็คือบิชอปก็น่าจะมานี้เนาะไม่น่ามีอะไรต่างนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ของบิชอปคือ control ฮะง่ายๆเลย จุดเด่นของบิชอปเลยคือเป็น deck ที่สามารถที่จะพาตัวเองขึ้นไปถึงจุดตรงนั้นได้จริงๆเพราะมีของที่อำนวยความสะดวกหลายอย่างแล้วคือมีของเคลียร์เยอะมากฮะ
ครับ
deck อะไรก็ตามที่มี key card แค่ใบสองใบนะฮะผมบอกเลยว่าเจอบิชอปที่งานงานหยาบเลยครับผมเพราะว่า ถ้าคุณเอาตัวเองเก่งคุณมาที่ป้องกันตัวเองอะไรไม่ได้เลย คุณโดนเคลียร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเจสิตากอนลงมาตีผมปาใบรีมูฟได้จบเลยแต่คือนั่นแหละข้อเสียของบิชอปคือมันด้วยความเป็น control เนาะ deck มันช้าเนาะน้องเกิงเนาะ
ใช่มันก็จะช้ากว่าถ้าเกิดสมมติเจอ matchup ที่ต้องการความเร็วหน่อยก็อาจจะแบบปรับตัวยาก
ก็คือแบบว่าเราเรามีของเคเยอะก็จริงของเคส่วนใหญ่แล้วเป็นของเคที่คอค่อนข้างใหญ่ของเคคอต่ำเราใส่มาค่อนข้างไม่เยอะขนาดนั้นเนาะแล้วคือถ้ามันไม่ขึ้นไม่ถูกจังหวะ มันก็กลายว่าเราให้เราเคลียร์ตัวเล็กได้แค่ว่ามันไม่ขึ้นมือมีของเคลียร์ใหญ่แล้วคือเราก็โดนฟาดหน้าฟาดหน้าฟาดหน้าไปอะไรเงี้ยบิชอปมีตัวอย่าง deck แค่สอง deck เลยก็คือ deck แรกอาจจะเป็น control บิชอปอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้ว่าบิชอปเก่งเรื่องการ control มาก deck เนี้ยก็อย่างที่พูดไปว่าเราเล่นเซรับ เซรับเรียกเอจิตเรียกบามุดเรียกอะไรเรื่องของคุณแล้วก็นั่งยื้อเกมไปเรื่อยนั่งเคลียร์นั่งเคลียร์อีกฝั่งมีการ์ดจั่วฮิวหน้าได้ มีวอร์ดดิ้งดองอีกแล้วรักจริงๆตัวนี้มาทุกรอบ อ่ะแล้วต่อมาก็เป็นในส่วนของบิชอปอีก deck เนาะเป็น deck ที่เน้นม้าเป็นหลักเนาะก็คือจะเป็นอ่าแม็กควีน
ครับ
Deck บ้านเมจิโร่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
deck ไงครับน้องเกิง
ก็จะเป็น deck ที่เป็นสไตล์ tempo นะที่จะเน้นแบบเรียกตัวบ้านเมจิโร่มาที่มี stat สูงหน่อยแล้วก็ search การ์ดได้อะไรแบบนี้ อ่ะมีมือมีมือคืนมาเรื่อยๆ
ใช่ก็คือเป็น deck ที่เร็วกว่า
สแปมบอร์ดไป
deck ที่เร็วกว่าเอจิแน่นอน แล้วก็เป็น deck ที่
ใช่ครับ ใช่
อ่าเคลียร์บอร์ดฝั่งได้มีของเล่น ก็วันนี้ผมกับ deck บิชอปนะฮะใครชื่นชอบนะฮะผมก็กดไลค์กดแชร์ได้นะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้เนาะ
นอกจากนั้นนะครับทางเรายังมีกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะฮะเอาไว้คอยติดตามข่าวสารครับผม แล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆนะครับผมใช้ ไลน์ นะครับผมในการสแกน คิว อาร์ แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มได้เลยครับผม ขอฝากกลุ่ม ไลน์ Open Chat ครับผม Shadowverse Evolve Cafe ไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะผมกด subscribe channel TCG Nexus นะฮะเพราะว่าหลังเนี้ยคลิปต่างๆเนาะของไม่ใช่ของเรื่องอีเวนต์นะของคัดของการ์ดอื่นในคือบูชิโร่ก็มีเนาะก็คืออ่าวัชวัตแวนการ์ดอ่าเรือ for you อะไรอย่างงี้ก็มีคลิปมาให้ดูว่าเป็นคลิปแข่งขันคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอติดตามที่อ่าตัว channel นะฮะผมแล้วก็อย่าลืมครับผมไลค์เพจพวกเราเนาะเพจ Shadowverse Evolve Cafe นะฮะก็ในอนาคตอาจจะมีงานแข่งออนไลน์ด้วยเนาะก็รอติดตามกันนะครับผม ส่วนนี้ผมผมเอมินสามเจ็ดนะครับผมจาก ที จี Nexus เนาะแล้วก็น้องเกิ้ง
ครับ
ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมเมื่อชาติต้องการครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ